พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
วัตถุประสงค์ของเราก็เพียงจะอยากให้เกิดความชัดเจนเกิดความในมุมมองของไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือไม่ว่าเป็นสาธารณชนที่จะได้รับทราบข้อมูลเนื่องจากข้อมูลต่างๆเกิดขึ้นมาหลายปีมีการออกข่าวกันออกข่าวแบบครบถ้วนไม่ครบถ้วนบ้างนะครับในฐานะที่ช่วยดูแลคุณหญิงกับคุณนกปัจจุบันก็มีคดีที่มีผลพิพากษาออกมาแล้วแม้จะเป็นคำพิพากษาศาลชั้นต้นแต่ก็มีข้อเท็จจริงมีเหตุผลในการใช้ดุลพินิจศาลที่วินิจฉัยและฟังพยานหลักฐานและก็มีคำพิพากษาในวันนี้ก็เลยอยากให้พี่ๆสื่อมวลชนได้รับทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากการพิเคราะห์วินิจฉัยคำพิพากษาศาลผมใช้การวิเคราะห์ออกมาจากตัวคำพิพากษาของศาลทั้งหมดเพียงแต่อาจจะไม่ได้เอาคำพิพากษาทั้งชุดมานั่งอ่านให้ฟังแต่ก็จะวิเคราะห์ในประเด็นที่เกี่ยวข้องและเป็นเหตุเป็นผลว่าอันที่หนึ่งก็คือใครเป็นเจ้าของหุ้นมีบุคคลใดบ้างเป็นเจ้าของหุ้นแล้วเมื่อมีใครเป็นเจ้าของหุ้นแล้วใครจ่ายตังค์กันบ้างค่าหุ้นนอกจากใครจ่ายตังค์กันแล้วก็มีประเด็นที่เราก็รับรู้มาตลอดว่าเดี๋ยวจะมีปลอมมี ไม่ปลอมใช้หรือไม่ใช้เอกสารปลอมที่ใดบ้างนะครับก็เลยอยากจะมาลำดับให้พี่ๆได้ชัดเจนเพื่อเข้าใจเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาผมจะขออนุญาตใช้ ก้มดูช่วยจำนิดนึงเพราะผมอยากให้ข้อมูลที่ออกไปมันผิดพลาดไปจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนที่เรื่องที่เกี่ยวพันกับเรื่องพวกนี้นะครับว่าใครเป็นเจ้าของหุ้นหรือว่าจ่ายเงินค่าหุ้นกันไหม ใครลงทุน หรือปลอมหรือไม่ปลอมใช้หรือไม่ใช้เนี่ยนะครับมันก็มีคดีประมาณ5คดีหลักๆที่เกี่ยวพันในเรื่องที่เกิดขึ้นผมอยากจะใช้คำว่าไม่อยากใช้คำว่า คดีที่เกิดขึ้นเกิดจากความขัดแย้ง ผมอยากจะใช้คำว่าเกิดจากความเข้าใจผิดหรืออาจจะคลาดเคลื่อนข้อเท็จจริงไปหรือเปล่าผมไม่ได้อยากให้เห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะมันเกิดความขัดแย้ง ในครอบครัวหรือในอะไรมันเคยมีเคสที่เกิดมีการฟ้องกันที่ฮ่องกงหลังจากที่เกิดเหตุมีการฟ้องร้องในอนุตุลาการในเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่ฟ้องเรื่องละเมิดขอให้มีการโอนหุ้นบริษัทหนึ่งซึ่งอยู่ใน ฮ่องกงกลับคืนไปแต่ว่าโดยข้อเท็จจริงของคดีนั้นสั้นๆนะครับก็คือก็ทางฝ่ายผู้ฟ้องก็ถอนคดีไปซึ่งศาลที่ฮ่องกงก็พิพากษาให้ถอนตามนั้นแต่ว่าเนื่องจากมาฟ้องทำให้เกิดความเสียหายก็พิพากษาให้ ชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางคุณหญิงด้วยคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 70-80 ล้านบาทครับซึ่ง ก็คงต้องอยู่ในกระบวนการที่ต้องดำเนินการฟ้องร้องเรียกให้จ่ายเพราะยังไม่ได้จ่าย 70-80 ล้านที่ว่านั่นก็เป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่ฮ่องกง อีกเรื่องหนึ่งซึ่งคราวก่อนที่พี่สื่อมวลชนก็คงเคยได้ไปทำข่าวบ้างที่หน้าศาลอาญาตอนนั้นซึ่งเป็นคดีหนึ่งเรียกว่าเป็นคดีแรกแล้วกันที่มีการฟ้องคุณหญิงแล้วก็ ฟ้องคุณนกแล้วก็อีกท่านหนึ่งซึ่งเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าปลอมแปลงเอกสารนะครับเป็นเกี่ยวกับเอกสารสามฉบับซึ่งในเรื่องนั้นเนี่ยศาลได้วินิจฉัยแล้วก็พิเคราะห์ในพยานหลักฐานการรับฟังพยานหลักฐานข้อมูลต่างๆพยานแวดล้อมต่างๆซึ่งในเรื่องนั้นเนี่ยศาลเห็นว่า ในการคือพอพูดเรื่องเอกสารปลอมเนี่ย มันก็จะไปพูดเรื่องว่ามันปลอมไม่ปลอม เมื่อจะไปพูดเรื่องว่ามันปลอมไม่ปลอมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าก็จะต้องมีการตรวจพิสูจน์ซึ่งพี่ก็คงทราบ ปรากฏว่าในเรื่องนี้เนี่ยมันมีการตรวจพิสูจน์ด้วยหลาย หลายหน่วยหลายส่วนปรากฏว่าการตรวจพิสูจน์มันยังเป็นผลการตรวจพิสูจน์มันยังแย้งอย่างอยู่หมายว่าบางคนก็บอกว่าน่าจะใช่อีกท่านบอกว่าไม่น่าจะใช่ในมือคนคนเดียวกันมันก็เลยเป็นเพราะฉะนั้นศาลเนี่ยทุกคนที่ตรวจก็มีเขาเรียกอะไรมีคุณวุฒิมีความสามารถมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการตรวจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นศาลก็เห็นว่า เมื่อมีข้อเท็จจริงหรือมีพยานหลักฐานว่าการตรวจพิสูจน์ออกมาเนี่ยมันยังมีผลที่ยังกันอยู่ นั้นศาลก็เลยมีความจำเป็นที่ต้องดูกับพยานแวดล้อมตัวอื่นด้วยไปดูจากตรงนั้นเองอย่างเดียวไม่ได้นะครับว่า แล้วก็ต้องมองด้วยมูลเหตุจูงใจว่ามีมูลเหตุจูงใจไหมที่จำเลยทั้งสามท่านเนี่ยจะปลอมเอกสารทั้งสามฉบับที่ว่าซึ่งในข้อเท็จจริงคดีนี้เนี่ยปรากฏว่าพยานของฝั่งโจทก์ทุกคนนะครับได้มีการยอมรับกันว่ามีการกู้ยืมเงินเงินที่ใช้เอาไปจ่ายค่าหุ้นเนี่ยมีการกู้ยืมเงินมีการทำสัญญากู้ยืมเงิน มีการคืนเงินมีการทวงเงินหมายว่าทวงเงินจากผู้ให้กู้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อศาลก็เลยพิจารณาเห็นแล้วว่าถ้าอย่างนี้ศาลมองอันนี้เป็นถ้อยคำในคำของศาลครับว่าถ้าเบิกความลักษณะแบบนี้โดยไม่มีพยานหลักฐานเนี่ย ในภาษาศาลเราจะบอกว่าเบิกความลอยๆที่เคย เกี่ยวกับคดีความคงจะเข้าใจว่าศาลได้บอกคุณเบิกความลอยๆไม่มีพยานเอกสารมานะ อันนี้ศาลก็เลยมองเห็นว่าการเบิกความของฝั่งโจทก์เนี่ยเป็นการเบิกความลอยๆเพราะฉะนั้นก็ยังไม่อาจรับฟังและเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าได้มีการลงทุนจากค่าหุ้น ในฝ่ายโจทก์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นอกเหนือจากเรื่องนั้นในศาลยังพิจารณาว่าในคดีดังกล่าวเนี่ยการกู้ยืมเงินที่ SCB เป็นเขาเรียกกันว่า Project Finance และการให้เงินกู้แบบ Project Finance เนี่ยเขาจะดูที่ธุรกิจของโครงการและก็ผู้บริหารโครงการไม่ได้ดูคนอื่นหรือใช้เครดิตของคนอื่นมา เกี่ยวพันกับการอนุมัติให้ปล่อยเงินกู้ในเรื่องนั้นศาลก็เลยเห็นว่าเมื่อโจทก์นำสืบไม่ได้ไม่มีข้อเท็จจริงไม่มีพยานหลักฐานว่ามันเป็นเอกสารปลอมก็และข้อเท็จจริงจากการตรวจพิสูจน์ของพยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ยังยันกันอยู่นะครับก็เลยให้ความเห็นได้ว่าลายมือชื่อนั้นยังไม่ได้ผิดแผกแตกต่างแบบชัดเจนขนาดนั้นนั้นเนี่ยเงินที่อ้างว่าช่วยเหลือจากครอบครัวก็กลายเป็นเงินยืมไปเพราะฉะนั้นเนี่ยแถมคุณนกเองก็ต้องคนรับภาระหนี้และการบริหารจัดการคนเดียวนะครับนั้นศาลจึงให้ความเห็นว่าจึงไม่ใช่การลงทุนในความหมายตามกฎหมายแล้วก็เมื่อข้อเท็จจริงไม่ใช่เอกสารปลอมก็รักษายกฟ้องไปที่พี่อาจจะได้ทราบครับมีเรื่องที่สองเรื่องที่สามเรื่องที่สามเป็นคดีแพ่งเป็นคดีแพ่งที่มีการฟ้องโดยฝ่ายโจทก์ฟ้องกับคุณนกกับบริษัท Energy Holding นะครับกับ Holding Music แล้วก็คุณหญิงด้วยนะครับเป็นเรื่องที่ขอเพิกถอนนิติกรรมกับเรื่องทรัพย์สินคืนจากฝ่ายโจทก์ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยได้มีการพิพากษาเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ซึ่งศาลก็ได้มีการวินิจฉัยว่าหุ้นที่ซื้อมาจากโจทก์ทั้งสองนะครับโจทก์ทั้งสองเนี่ยคือ เงินที่ถามว่าการจะมีหุ้นมาได้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าเงินมาจากใคร ส่วนร่วมในการออกเงินซื้อหุ้นได้มีส่วนร่วมไหมที่โจทก์กล่าวอ้างว่าโจทก์มีสิทธิ์ที่จะได้ในเรื่องนั้นเนี่ย ศาลก็ใช้ถ้อยคำที่ผมเรียนเมื่อคดีที่แล้วเนี่ยว่าก็เป็นการเกิดความลอยๆที่ชัดเจนว่าเงินที่ซื้อหุ้นเนี่ยเป็นเงินของโจทก์ทั้งสองนะครับนั้นเนี่ยการกู้ยืมเงิน นกเองก็ต้องเป็นคนชำระเงินกู้เองฉะนั้นโดยสรุปก็คือมันก็ไม่ใช่เงินที่ทางฝ่ายโจทก์มอบให้คุณนกไปลงทุนเพื่อชำระค่าหุ้น ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเมื่อศาลเห็นว่ามีการเบิกความแบบไม่มีพยานหลักฐานมีการพูดเฉยๆไม่มีการบอกได้ถึงที่มาของแหล่งเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลก็จึงฟังว่าในเรื่องนี้เป็นการซื้อหุ้นโดยไม่ใช่เงินของโจทก์ทั้งสองในคดีนั้นและโจทก์ทั้งสองก็ ไม่ได้มีส่วนที่ชำระค่าหุ้นในลักษณะของความเป็นเจ้าของครับอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่มาบอกว่าให้เพิกถอนกับการเรียกทรัพย์สินคืนคราวนี้ศาลก็ยังมองในหลักการเวลาในคดีแพ่งเนี่ยภาระการพิสูจน์ที่ฝ่ายโจทก์จะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งในเรื่องนี้ศาลก็มองเห็นว่า โจทก์ไม่สามารถนำสืบหักล้างพยานหลักฐานตามกฎหมายหรือข้อสันนิษฐานตามกฎหมายของฝ่ายจำเลยได้เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถสืบได้ว่าการโอนหุ้นที่โอนไปนั้นเนี่ยเป็นเอกสารที่แท้จริงหรือรับฟังได้ไม่ได้อย่างไรโอนแล้วจะรับฟังไม่ได้อย่างไร กล่าวอ้างแบบค่อนข้างจะลอยๆมาเพราะฉะนั้นศาลก็ถือว่าโจทก์นำสืบไม่ได้ว่าการโอนหุ้นที่พลาดไปตามที่มันได้เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ตามกฎหมายอย่างไรเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการโอนหุ้นนั้นถูกต้องสมบูรณ์ไม่เป็นโมฆะก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแล้วก็ต้องเหนือจากนั้นนะครับอย่าง พยานของฝั่งโจทก์เนี่ยก็ยอมรับว่าเคยลงลายมือชื่อเอกสารหลายฉบับจนจำไม่ได้ว่ามีกี่ฉบับลงไปกี่ฉบับแล้วนะครับการตรวจพิสูจน์อย่างที่ผมกล่าวเรียนเมื่อสักครู่นะครับก็ยังต้องชั่งน้ำหนักว่าตกลงแล้วลายมือชื่อนั้นใช่หรือไม่ใช่ยังไงเพราะฉะนั้นศาลในคดีนั้นเนี่ยเชื่อว่าท่านนั้นเนี่ยเป็นตัวแทนของคุณหญิงแล้วก็เป็นผู้ลงลายมือชื่อในเอกสารต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงไม่มีเหตุในการเพิกถอนหุ้นหุ้นก็มีผลตามกฎหมายไม่สามารถเพิกถอนการโอนได้ส่วนในเรื่องของความเป็นเจ้าของศาลก็ให้เหตุผลและวินิจฉัยว่าเงินที่ซื้อหุ้นพิพาทเนี่ยไม่ใช่ของโจทก์ทั้งสองเอกสารที่อ้างก็ไม่ใช่เอกสารปลอมการโอนหุ้นก็ทำถูกต้องตามกฎหมายหมดเพราะฉะนั้น จึงฟังไม่ได้ว่าโจทก์ทั้งสองเนี่ยเป็นเจ้าของหุ้นพิพาทไม่จำเป็นต้องคืนหุ้นให้กับโจทก์ทั้งสอง นี่ก็เป็นคดีแพ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่4ที่เกิดขึ้นก็คือเป็นคดีแพ่งฟ้องมาก่อนเรื่องที่3ที่ผมเรียนที่มาสักครู่เรื่องนี้ก็เป็นการฟ้องเรียกทรัพย์สินคืนแต่ละเมิดเรียกค่าเสียหายซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลมานานพอสมควรมีคนต้องมาเป็นจำเลยมากพอสมควรนะครับแต่ในที่สุดเมื่อศาลในคดีนี้มันมีการอายัดเงินบางส่วนของหุ้นวินด้วยแล้วก็มีการอุทธรณ์กันเท่าไหร่ก็มีผู้เสียหายที่เป็นผู้ถือหุ้นวินท่านอื่นโดนรวมเข้าไปด้วยนะครับ ก็ปรากฏว่าในชั้นของการอุทธรณ์เนี่ยศาลอุทธรณ์วินิจฉัยมาว่าโจทก์ในคดีนี้ไม่มีอำนาจฟ้องหรือจะเอาง่ายๆก็คือว่าถ้าจะฟังว่าโจทก์เป็นเจ้าของหุ้นและยกให้คุณนกไปแล้วก็ยังไม่ปรากฏว่าคุณนกเนี่ยมีเหตุอะไรที่มีแรงจะเพิกถอนคืนการให้เมื่อผลลงมาเป็นอย่างนี้เนี่ย ภายหลังฝ่ายโจทก์ก็ถอนฟ้องไป นะก็ไม่ได้มีคำพิพากษาก็คือถอนฟ้องไปในคดีสุดท้ายที่เพิ่งล่าสุดที่พี่ๆผมได้ยินข่าวกันมาหรือเป็นข่าวกันมาเมื่อเร็วๆนี้ก็เป็นคดีอาญาเป็นเรื่องเกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับเอกสารก็คือเรื่องปลอมใช้เอกสารปลอมนะซึ่งในเรื่องนี้ผมอยากจะเรียนว่าเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับผมดึงมาจากถ้อยคำตามคำพิพากษาที่พี่อาจจะบอกว่าก็ได้ยินบอกว่าเป็นเอกสารปลอมไง ผมไม่ก้าวล่วงในดุลพินิจของศาลในการจะวินิจฉัยพยานหลักฐานในประเด็นนั้นแต่อยากจะเรียนว่าต่อจากการวินิจฉัยของศาลศาลได้วินิจฉัยต่อไปว่าการนำสืบและการแสดงพยานหลักฐานเนี่ย พยานโจทก์เนี่ยไม่มีใครยืนยันได้เลยว่าใครปลอมไม่มีใครบอกบางคนก็บอกว่าไม่ได้อยู่ในที่ที่มีการลงลายมือชื่อก็ไม่รู้เหมือนกัน บางคนก็เบิกความว่าไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ลงลายมือชื่อ เพราะฉะนั้นศาลเลยฟังว่าในเรื่องนี้ตัวจำเลยทั้งสามก็คือจะเป็นก็มีคุณนกนะครับมีคุณหญิงท่านหนึ่งเนี่ยไม่ได้ร่วมกันปลอมหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปลอมเอกสารส่วนประเด็นในเรื่องปลอมมันจะมาคู่กันเสมอก็คือปลอมกับใช้ศาลก็ได้วินิจฉัยในเรื่องประเด็นของการใช้นะครับว่าซึ่งในเรื่องนี้โจทก์ก็ไม่ได้สามารถจะมีพยานหลักฐาน มาสืบแล้วก็เอกสารที่นำมาใช้ปรากฏว่าเป็นเอกสารที่นำมาใช้ในศาลปกติต้องเป็นเอกสารที่มีการรับรองโดยถูกต้องมี notary public มีการรับรองจากสถานกงสุลเพราะการใช้เนี่ยอ้างว่าไปใช้ที่ฮ่องกงนะครับ แล้วก็การเอกสารที่มีการส่งให้กับพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ปรากฏว่าเอกสารนั้นกลับ เป็นเอกสารที่ไม่ได้มีการรับรองนะครับไม่ตรงกับที่มายื่นที่ศาลนะครับ พนักงานสอบสวนก็บอกว่าไม่ปรากฏลายมือชื่อของคนรับรองใดๆเลยเอกสารอะไรยื่นในศาลไทยเป็นภาษาอังกฤษต้องแปลเป็นภาษาไทยก็ปรากฏว่าไม่ได้เอาคนแปลมายืนยันการแปลว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ข้อเท็จจริงโดยรวมทั้งหมด5คดีที่ผมอยากให้ความเคลียร์และก็ชัดเจนกับพี่ๆสื่อมวลชนเพื่อให้ลงลึกไปในการวิเคราะห์ของศาลแต่ละคดีเพื่ออย่างน้อยไม่เกิดความสับสนในการรับข้อมูลข่าวสารของสาธารณะที่จะได้ข้อมูลด้วยก็อยากจะเรียนประเด็นนี้ให้เกิดความชัดเจนถึงความโปร่งใสของแต่ละท่านว่าบทบาทหน้าที่ที่พูดไปใน5เรื่องที่ผ่านมามีประมาณนี้ครับขอบคุณที่สื่อมวลชนครับ